เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเข้าไปข้างในดีกว่า สวัสดีครับพี่ลำไยครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีค่ะ ว่าไงน้องมิกน้องนัท
มาพิพิธภัณฑ์นักเรียนในสิบทั้งทีมีอะไรบ้างพี่พาไปผมชมหน่อย
ป่ะตามพี่มาเลย
โอ้ใหญ่มากเลยครับพี่ลำไย
อ่าแน่นอนเลยนี่แหละพิพิธภัณฑ์โรงเรียนนายสิบทหารบกของเรานะคะแบ่งตั้งแต่โซนประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยนะคะเพราะว่าจะทำให้เห็นว่าโรงเรียนนายสิบทหารบกของเรานั้นมีตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยมีหลักฐานปรากฏด้วยอืม
ว้าว
อ่า
พี่ลำไยครับนี่อาวุธจริงทั้งหมดเลยใช่ไหมครับพี่
อ่าแน่นอนที่โชว์อยู่ทั้งหมดในพิพิธภัณฑ์ของเราเป็นอาวุธจริงทั้งหมดเลยครับน้องมิก
ว้าวแสดงว่าใช้ตั้งแต่สมัยสงครามโลกเลย
อืม ใช่เป็นอาวุธที่อยู่ตั้งแต่สมัยนั้นและสถานการณ์นั้นทั้งหมดเลยนะคะกองทัพบกเราบรรจุเอาไว้แล้วก็นำมาไว้ในพิพิธภัณฑ์อืม
ยังมีโซนข้างหลังอีกใช่ไหมครับ
อ่า
นี่นี่เป็นที่นอนที่น้องนักเรียนในสิบใช้ปัจจุบันเลยครับพี่
ใช่นี่แหละคือเราได้จำลองสถานการณ์ของโรงนอนเรียนในสิบขณะที่ฝึกศึกษาอยู่ในโรงเรียนในสิบทหารบกของเราแหละซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวกับสหรัฐอเมริกาเลยนะ อืม
รองเท้าอุปกรณ์ทุกอย่าง
นี่แหละน้องๆจะรู้ด้วยระเบียบกระทั่งว่าตั้งแต่ตื่นนอนนะคะจะอะไรจะต้องเป็นระเบียบบ้าง
ครับผมแล้วยังมีอีกข้างหลังอีกเยอะแยะเลยครับ
อีกมากมายเลยที่อยากให้น้องมิกไปดูไปน้องนัทไปกัน
ครับผม เอ้านัดหายไปไหนครับพี่
อ้าวนั่นสิเมื่อกี้ยังอยู่ด้วยกันอยู่เลยมากันยังไง
อันนี้มันคือห้องอะไรครับ
อ่าห้องนี้แหละคือห้องชมวิดีทัศน์ของพิพิธภัณฑ์โรงเรียนในสิบทหารบกของเรานะลองดูสิ
ว้าว
อ่าอ้าวน้องนัทอยู่นี่เอง
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับผม โอ้นี่คือการปฏิบัติของนักเรียนในสิบที่นี่ จะเป็นวิดีทัศน์เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อ่าโดยชมรมถ่ายภาพเขาผลิตคลิปวิดีโออะไรของฝีมือนักเรียนในสิบของเราก็จะได้ขึ้นจอที่นี่ด้วยอ่า
ว้าว
ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจที่ดีเลยทำให้เยาวชนที่มาดูเนี่ยอยากรับราชการอยากรับใช้แผ่นดินเพราะอะไร
ครับผม
สถานที่แห่งนี้คือสถานที่รำลึกถึงวีรกรรมของนายสิบผู้พลีชีพ ในสมรภูมิต่างๆ เอ็น ซี โอ Hero ครับ
ครับขอบคุณมากครับที่เจอกับอาจารย์ครับผม
ค่ะ
มันอยู่ที่ใจ